สวัสดีครับวันนี้ผมลูกศิษย์อาจารย์พรภพนะครับวันนี้อาจารย์จะมาจัดบ้านให้ลูกค้าเขาจะทำร้านเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาเจออาจารย์ตัวจริงด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์พรภพจะมาแนะนำการจัดฮวงจุ้ยร้านขายเสื้อผ้าว่าวางเสื้อผ้าอย่างไรให้ขายดีเราจะดูเรื่องการจัดวางสีตามหลัก8ทิศ8ปฏิกิริยากับขนาดที่ดีของประตูขนาดที่ดีของโต๊ะครับให้เงินทองไหลมาเทมาครับเดี๋ยวเราจะวัดดูว่าประตูขนาดเท่าไหร่วัดความกว้างความสูงวัดโต๊ะกว้างยาวสูงเท่าไหร่ควรจะปรับอย่างไรนะครับเราจะเช็คทางเข้าออกทางเพื่อให้ รับเงินรับทองการจัดฮวงจุ้ยจะมีหลักสำคัญคือจัดวางของให้ส่งเสริมตามหลัก8ทิศ8ปฏิกิริยาแล้วก็ขนาดประตูทางเข้าออกขนาดของโต๊ะเก็บเงิน สวัสดีครับ ผมอาจารย์พรภพมาดู จัดฮวงจุ้ยร้านจำหน่ายเสื้อผ้านะครับร้านนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดี 60% ของเจ้าของร้านนะครับถือว่าใช้ได้ทีนี้เราจะมาดูเรื่องสีในการเลือกใช้นะครับ ด้านหน้าเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ ครึ่งด้านซ้ายห้ามใช้สีขาวสีครีมนะครับเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่จะโชว์ งด ไม่นำสีนี้มาโชว์นะครับด้านครึ่งมาด้านขวาตรงประตูนะครับห้าม สีฟ้าสีดำสีน้ำเงินสีเทามาจนถึงครึ่งร้านนะครับ ในส่วนครึ่งด้านขวาเมื่อยืนออกไปนั่งด้านหน้าถนน งดนำเสื้อผ้าสีฟ้าสีดำสีน้ำเงินสีเทามาโชว์ ส่วนเข้าไปด้านหลังนะครับจะห้ามธาตุไม้สีเขียวเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสีเขียวหรือไม้ไม่ใช้นะครับด้านหลังประตูด้านหลังก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับห้ามใช้สีขาว แล้วก็ มุมห้องน้ำนะครับก็เป็นส่วนของสุขภาพนะครับห้ามใช้สีแดงเพราะนั้นจากโซนห้องน้ำมาถึงครึ่งห้อง ด้านหลัง นะครับห้ามใช้สีแดงสีส้มสีชมพูส่วนนี้จะเป็นมุมซับนะครับ กับมุมผู้ประถมลูกค้าอยู่ตรงข้ามกัน จัดสองมุมนี้ให้ดีลูกค้าจะไหลมาเทมาเงินทองจะเหลือเก็บนะครับด้านนี้ห้ามสีเหลืองสีน้ำตาลเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสีเหลืองสีน้ำตาล ให้ย้ายมาไว้ฝั่งนี้ด้านโน้นเป็นสี อื่นๆที่ไม่ใช่เหลืองน้ำตาลได้นะครับ อันนี้คือหลักสำคัญในการจัด8ทิศ8ปฏิกิริยา ส่วนขนาดประตูเดี๋ยวเราจะวัด แล้วเราก็จะคำนวณขนาดของประตูนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ดี ถ้าประตูที่สูงเกินกว่า 2 เมตรนะครับ เราก็จะปรับลดลงมาให้เหลือ ขนาดที่ดี เพราะถ้า 2 เมตรเนี่ยจะถอยหลังไม่มีบุตร เมตร 99 ก็พลากจากกัน 2 เมตร 3 เซนนะครับ ก็สูญเสียเงินทอง เก็บเงินไม่อยู่ ต้องลดให้เหลือประมาณ 197 ได้ทรัพย์เลื่อนขั้น แต่ถ้าเราค้าขาย เราใช้ 196 ได้ทรัพย์บุญส่งเสริมนะครับ 197 สำหรับคนที่ทำงานกินเงินเดือนรับราชการนะครับ อันนี้คือสาระสำคัญ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการดูฮวงจุ้ยแบบนวัตกรรมกับอาจารย์พรภพในวันนี้ สนุกและได้สาระกันไปเต็มๆเลยนะครับ มาดูกันครับว่าครั้งหน้าอาจารย์พรภพและทีมงานจะพาท่านไปดูที่ไหนกันต่อ สามารถกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งข้างใต้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ